สวัสดีกับ MotoGP นะครับ ทางด้านของสื่อเนี่ยเขาถามดาวิเด ทาดอสซี่ผู้จัดการทีมดูคาติเลโนโวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเปโก้บัญญาย่านะครับกับมาร์คมาเกตณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง รวมไปถึงนะฮะเขาย้อนไปถามถึงในการแข่งขันในปี 2015 ซึ่งก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่แบบดุเดือดเลยนะครับระหว่างมาร์คมาเกตกับวาเลนติโนรอสซี่เนี่ย ซึ่งในการแข่งขันครั้งนั้นเนี่ยมันจะส่งผลถึงตอนนี้ปัจจุบันหรือไม่ทางด้านของดาวิเด ทาดอสซี่เนี่ยเขาตอบว่าอย่างไรกันบ้าง สื่ออย่าง Cycle World นะครับเขาถามถึงดาวิเด ทาดอสซี่นะมองถึงความสัมพันธ์ระหว่างเปโก้บัญญาย่าเนี่ยกับมาร์คมาเกตเป็นอย่างไรกันบ้างนะตอนนี้ ทาดอสซี่เองเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงอยู่นะที่เปโก้บัญญาย่าเนี่ยเป็นศิษย์รักศิษย์เอกของวาเลนติโนรอสซี่แต่บัญญาย่าเองเนี่ยเขาก็เป็นแชมป์ตัวจริงอยู่เหมือนกัน แต่สิ่งแรกและสิ่งสำคัญเลยเนี่ยก็คือบรรยากาศในโรงงานจะต้องยังคงกลมกลืนเหมือนในปัจจุบัน ซึ่งนั่นมันก็เป็นหน้าที่ของผมที่จะต้องรักษามันเอาไว้ให้ได้ ขณะที่สื่อนะครับเขาย้อนถามไปในปี 2015 ในการแข่งขันที่เซปังเนี่ยซึ่งถือว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดมากๆนะครับของ 2 คู่ฟัดใหญ่ ระหว่างมาร์คมาเกตกับวาเลนติโนรอสซี่ เขาถามว่าเหตุการณ์นั้นน่ะมันจะส่งผลในปัจจุบันนี้ไหม ทางด้านของทาดอสซี่เองเนี่ยเขาก็ไม่กังวลนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าประเมินผลงานของนักบิดและก็ความสามารถของมาร์คมาแล้ว ซึ่งมันจะใช้ในการพัฒนารถร่วมกับเปโก้เพื่อคว้าแชมป์เราเน้นที่อนาคตไม่ใช่ที่อดีต ทาดอสซี่เองเนี่ยเขาก็ย้ำนะครับเขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดของเราเนี่ยที่ดูคาติก็คือการรักษาความสามัคคีในทีมในปัจจุบัน ทาดอสซี่เองเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องฮอเก้มาตินนะครับการที่ฮอเก้มาตินไม่ได้อยู่กับดูคาติเนี่ยเขาถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก แต่เขาก็ยืนยันว่าดูคาติเนี่ยตัดสินใจพิจารณามาร์คมาเกตจากผลงานและก็โอกาสในอนาคต ไม่ใช่คำพูดของมาร์คที่ปฏิเสธตัวเลือกของพราแม็กไป ซึ่งทาดอสซี่เองนะครับเขาก็สรุปว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ยปี 2025 ก็มีแนวโน้มว่าจะเต็มไปด้วยความท้าทายสำหรับดูคาตินะโดยที่ใน MotoGP เนี่ยดูคาติก็ยังมี 2 นักบิดที่ยิ่งใหญ่มาร์คมาเกตแล้วก็เปโก้บัญญาย่าเนี่ยและก็คิดว่านักบิดทั้งสองคนนี้จะสามารถแบ่งปันกันได้นะครับนี่ก็เป็นคำพูดของดาวิเด ทาดอสซี่ผู้จัดการทีมดูคาติเลโนโว ก็สรุปว่าผู้จัดการทีมดูคาตินะครับอย่างทาดอสซี่บอกว่าไม่กังวลเรื่องนี้แล้วก็ไม่กังวลเรื่องในอดีตด้วย คือการที่บัญญาย่าเนี่ยเป็นศิษย์รักศิษย์เอกของรอสซี่นะครับและการที่มาร์คมาเกตไม่อยู่ทีมเดียวกับบัญญาย่าเนี่ยมันก็มีการจับตาดูเรื่องนี้อยู่นะครับว่าบรรยากาศภายในโรงงานดูคาตินั้นจะตึงเครียดหรือไม่ เพราะว่าบัญญาย่ากับมาร์คมาเกตเองเนี่ยซึ่งก็ดูยังไม่ค่อยจูนหากันสักเท่าไหร่นะ รวมไปถึงมาร์คเองนะครับกับวาเลนติโนรอสซี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่กัดคู่เดือดมาตลอดกันนะครับตั้งแต่ในตอนนั้น แต่ผมว่านะครับระหว่างฟรานเชสโกบัญญาย่ากับมาร์คมาเกตเนี่ยไหนๆก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วนะ และทั้งสองคนเนี่ยก็มาถึงจุดที่เรียกได้ว่าสูงเลยนะสำหรับ2คนนี้เขาน่าจะแยกแยะอะไรได้แล้วล่ะและก็ช่วยกันพาดูคาติเนี่ยคว้าแชมป์ในปี 2025